สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับอยู่กับโอมสุรศักดิ์รถแห่เจริญศิลป์ครับ วันนี้เราก็มารับน้องมินรถแห่เจริญศิลป์กลับครับมาจากอู่อานัทกราด กำลังเดินทางกลับยโสครับตอนนี้ก็แวะพักอยู่ปั๊มกันครับ จอดอยู่ปั๊ม อยู่ไสบุปั๊มใดบุผมกับว่าท่านในเบิง ก็เดินทางกันมากก็แวะพักกินข้าวครับท่านได้กินข้าวเบิดมือมื้อนี้ อยู่กันได้จังไดบุบ่หิว ใช่สิปิดไปบุน่ะเขาสิพาจอดกินข้าว นี่ก็พักรถ นี่คือคลิปการเดินทางกลับของเราครับ ให้เบิ่งโซเฟอร์ครับส่งโซเฟอร์ ไปนะครับโซเฟอร์ ไปไหนโซเฟอร์
ครับเรื่อยๆครับอาจารย์
ไปเรื่อยๆจอดกินข้าวครับจอดกินข้าวบ่รู้ว่าใช่ซีปิดไปโอ้มันเก็บร้านแล้วบ่จานเน็ก
ครับ เรื่องว่าผู้สุดท้ายแล้ว
จังหวะ
เราชื่อน้ำกินครับ
จอดไปนี่ครับ ทีมงานกะหากินข้าวกินน้ำครับ บ่รู้ว่าปิดไปร้านชายซี เขาอยู่ปั๊มไสนี่จานเน็ก จานเพิ่มอยู่ไสปะ ไปกินข้าวกันครับแต่ว่าหน้าที่ร้านข้าวน่าสิปิดละ จักสิได้กินหยังกัน ชายซีน่าสิปิดแล้วตอนนี้เราอยู่ปั๊ม หากินข้าวข้างทางก็หาหม้องจอดยากครับรถมันคันใหญ่ ครีเอเตอร์มันกำลังถ่าย คลิปถ่ายรูปอยู่ จอดปั๊มถ่ายรูปน่าจะเข้าพะนะ ปั๊มกันครับ ก็สิถึงตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณทุ่มวะ ทุ่มสองทุ่มครับตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม ฮอดยโสเราสิบ่ประมาณสี่ห้าทุ่มพู้นบ่ ว่าค่อยๆไปครับบ่ได้ฟ้าวบ่ได้ขี่แรง ค่อยๆไปใจเย็นๆครับ โชเฟอร์เข้ามาจากช่องเจ็ดสีครับ โชเฟอร์มาจากช่องเจ็ดสี
ให้ปืนมาใส่ใส่ฟองน้ำ
บ่รู้เข้าห้องน้ำมั้ง
ฟองน้ำ ขวดน้ำ
แต่ว่าเราสิกินอิหยังกันเนี่ย ใช่สีปิดละ
หาอยู่เดี๋ยวพนักกินอยู่ดิ
กินอิหยังเจ้าของร้านเขาเจ้า <laughs> เก็บโต๊ะเก็บหยังบ่แล้วนะ
เก็บเครื่องเอาไปเอาให้
<coughs> ปิดไปวะ เก็บเครื่องเก็บหยังเข้าไปละ
เดี๋ยวมันหลอกอยู่
ฮะ
เดี๋ยวหลอกจบไปกับเพื่อน เดี๋ยวมันหลอกอยู่
เดี๋ยวกัน สวยหน้าสวยตาจ้าข้ามครับ เขาอยู่ไสนี่ร้อยเอ็ดป่ะ โหวตนี่แสดงว่าเขายังอยู่ร้อยเอ็ดอยู่แม่นบ่
เกษตรวิไล
ฮะ
เกษตรวิไล
เกษตรวิสัย
เอามีผู้ใดฮู้บ่พี่น้องอยู่ไสเอาเนี่ย
เขาอยู่ไสผู้ใดพี่น้อง
เนี่ย เอามองหน่อย
ก็มาสามคนครับคลิปนี้ จำ
เขาจะปิดก่อน เกิดอยู่เดี๋ยว
เปิดเย็นบ่
จะปิดก่อนไป
ของน้ำกัน ครับ ค่อยไปเรื่อยๆครับ ครับ กับภาพรถแห่บรรยากาศรถแห่มาให้เบิ่งครับ เช็คลมยางครับเช็คสภาพยาง จะเดินทางกลับ สีชัยชะกัน ตรวจเช็คก่อนครับ เพื่อมีหยังผิดพลาด เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน คลิปนี้ก็บ่มีไอ้เข็มครับเบิ่งหน้าอันนี้ไปก่อน หน้าเหลือง <laughs> ไอ้เข็มกินมาม่าครับ อันนี้ก็เป็น รอยน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องเครื่องปั่นมันนั่น ฝามันหลุดมื้อเว้นนี่ช่างเพิ่นปิดบ่แน่นก็เลยแก้ไขแล้วล่ะครับ แต่อาจสิมีติดตามเหล็กนิดหน่อยก็เลยมันก็เลยไหลลงมา เช็คปกติดีครับ อันนี้ก็สิไปหาเข้าห้องน้ำก่อนครับบัดทีนี้ ยังอยู่ร้อยเอ็ดอยู่เลยครับตอนนี้ มาเบิ่งจานปื้มครับ จานปื้มเติมพลังครับกินยังอ่ะ
มาสั่ง
กินหนาดีกว่า โอ้แต่แซ่บแท้อืม หิวหนักครับจานปื้มหิวหนัก
เอาเบิดมือเนาะ
เบิดมือท่านได้กินข้าวครับ เฮาอยู่ปั๊มอำเภอหยังกะ เกษตร บ่
น่าจะ
บ่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับว่าอยู่อำเภอหยัง ไปเรื่อยๆฮอดไสก็ฮอดนั่นแหละครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะฮอดยโสประมาณ สี่ห้าทุ่มห้าทุ่มพุ่นล่ะ ทีมงานก็แวะเติมพลังก่อนล้างหน้าล้างตา มื้อนี้ก็เบิดมื้อ มื้ออื่นก็น่าจะซ้อมครับมื้ออื่นก็สิซ้อมกัน มื้ออื่นก็สิซ้อมนะ ครับพี่น้อง แวะเติมน้ำครับ
แม่ไทยคือเก่า
ได้น้ำแล้ว
มันได้หลาย
อืม
ลุยลุยลุย
ลุยครับลุยลุยลุยอีก
ไปเรื่อย
ร้อยกว่าโลครับ
ประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
อีกร้อย ประมาณร้อยสี่สิบห้าสิบโลละเพิ่งออกมาจากใดจะข้าวกันเลยมาพะพากันแวะไอ้พักเติมพลังก่อน จานปื้มพูนนั่งกินข้าวอยู่ผู้เดียว ผมมานั่งถ่ายกับจานเนกอยู่พี่พูนจานปื้มอยู่ชายซีเพิ่นก็ไปไกลพูนนะ
กินข้าวว่าไหว
หิวบ่ไหวแต่ผมพออดได้อยู่
เหมือนคนขับเด้คนนั่ง
โชเฟอร์มาจากช่องเจ็ดสี น่าจะมีร้านข้าวอยู่นะข้างหน้านะ
แม่แม่ครับ
เครื่องมันเบิดก็เลยบ่ค่อยอยาก บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็เอาภาพบรรยากาศการเดินทางกลับมาให้ แม่ๆเบิ่งครับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี รถแห่เจริญศิลป์ครับพี่น้องทุกคนที่เบิ่งล่ะครับ เห็นนั่นทางพุ่นก็ ผู้สาวไปไสน้อพุ่นน่ะ เตรียมถ่ายหลังกะว่าอะไรจัดนี่
รถก็ว่างเนี่ยรถมา
<laughs> รถก็ว่างเด้รถแห่ก็ว่าง
รถคันใหญ่ มันอันนี้เหรออุ้ย
อุ้ย
เห็นเลยปะขอโทษขอโทษ
เห็นนิดนึงนิดนึงว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
ขอโทษขอโทษ
นิดเดียวไม่เป็นไร
ผมคำเบิ้งแม่งอหย่างเปียกๆมาถึงเสียนี่ไม่ต้องสืบแล้วเนี่ยเสีย
<laughs> เพื่อน พี่เข็มกันนะว่าแม่จะฮอดอ่าไปพี่เข็มครับไปรับพี่อุ้มครับ
ครับนักร้องชายอีกหนึ่งคน
รับนักร้องสาว ไอ้อุ้ม
เจ็ด
ไปกับน้ำตาล สองคน
จี โอ ทู ออกเสียอยู่
ทีมงานชายฉกรรจ์ก็ขี่รถแห่ครับ พูน น้องเขียวเฮาอยู่ไกลๆพุ่น ซุ่ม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 พุ่นนะเห็นแต่หน้าไอ้เข็มครับผู้ใดอยากเบิ่งไอ้เข็มก็เบิ่งอยู่ข้างรถไปก่อนครับ คลิปนี้บ่มีพี่เข็มครับเพราะว่าบ่ได้มานำ
ขออยากลงคลิปเลยคลิปก่อน
ฮะ
ลงคลิปเลยคลิปก่อนอัดไว้ไร
ลงคลิปไว้ครับ
ถ้าลงคลิปไปเนี่ยเราสับสนหมดตอนนี้
<laughs> ผมบ่ทันได้อัพอยู่เน็ตซ่าผมบ่ค่อยบ่ทันได้อัพครับพี่น้องอาจสิอัพ อาจสิอัพก็ช่วงไอ้ไปฮอดสำนักงานพุ่นล่ะจั่งสิได้อัพคลิปเพิ่ม คลิปนี้ก็อันนี้ก็ถ่ายไว้ครับถ่ายไว้ถ่ายดองไว้ เว้านัวหัวม่วนกันนี่ล่ะครับอดสาเบิ่งเอาเด้อครับ เว้าบ่เก่งคือไอ้เข็มดอก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับมาแวะปั๊มกัน จักปั๊มไส จอดไว้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมให้กำลังใจนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณทุกคนที่เบิ่งล่ะที่เบิ่งที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แม่แม่ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ